Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิริจะพาเพื่อนๆเข้าครัวนะคะ มาทำเมนูพะแนงหมูนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูนะคะ วัตถุดิบที่เราต้องใช้ทำนะคะ มีอะไรบ้าง สิ่งแรกนะคะ ก็เป็น เนื้อหมูนะคะ อันนี้เนื้อหมูนี่เราใช้ช่วง ขาหมูนะคะ นี่นะคะ เป็นขาหน้านะคะ แล้วก็ มามีน้ำตาลนะคะ น้ำตาลโตนดนะคะ แล้วก็เครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงเนี่ยเราก็โขลกเอาไว้แล้วนะคะ นี่นะคะ สีสันสวยงาม ใบมะกรูดค่ะ ก็มีกะทิเราก็ใช้กะทิกล่องนะคะ น้ำปลานะคะ ก็ผงปรุงรสดีนะคะ แล้วก็มีเกลือค่ะ เกลือนะคะ นี่นะคะ เท่านี้นะคะ ทั้งหมดที่เราต้องใช้ทำในวันนี้นะคะ ก็ ไปดูวิธีการทำกันได้เลยค่ะเพื่อนๆว่า วันนี้พะแนงหมูเราจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ไปเลยค่ะ แกงด้วยน้ำกะทิก่อนนะคะ เราก็เทกะทิลงไปนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราพอ อีกนิดนึงก็ได้ สักนิดนึง เดี๋ยวเราให้กะทิ เดือดแล้วค่อยเอาเครื่องแกงลงไปนะคะ ค่ะ เริ่มต้นเราก็จะใส่เกลือลงไปสักนิดหน่อยก่อนนะคะ 1 หยิบ เพื่อความมันของกะทิค่ะ แล้วก็ ใส่ใบมะกรูดลงไปสักหน่อยให้หอมนะคะ ตอนนี้กะทิก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ พริกแกงลงไปนะคะ นี่นะคะ เพื่อน เราจะใช้เครื่องแกงประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ พอประมาณนะ 2ช้อนโต๊ะ โอเค ก็ ผัดจน กะทิและเครื่องแกงแตกมันนะคะ เราใช้ไฟกลางนะคะเพื่อนๆใช้ไฟกลางนั้นก็ค่อยๆผัดนะคะ น่าจะน้อยไปใส่อีกนิดนึง ก็คนไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่กะทิเครื่องแกงแตกมันแล้วนะคะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเราจะตัดไปตรงนั้นนะคะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตอนนี้เครื่องแกงเราก็ ผัดได้ที่แล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆจะเห็นเป็นน้ำมันสีส้มๆออกมาใช่ไหมคะ เรียกว่าเครื่องแกงแตกมันแล้วใช่ไหมคะก็จะเอาเนื้อหมูลงไปผัดแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ นะคะ ค่ะเราก็จะเอาเนื้อหมูนะคะลงไปผัดนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็เดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อจะทำให้น้ำกะทินี่ซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะคะทำให้เนื้อหมูนุ่มนะคะ ใส่ลงไปสักนิดหนึ่งพอก่อนนะคะ จะผัดจนกะทิ ส่วนนี้แห้งเข้าไปในเนื้อหมูนะคะ ค่อยๆผัดไปนะคะเพื่อนๆ ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะเพื่อนๆในเวลานี้นะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลยไปผัด แล้วก็เหยาะน้ำปลานะคะเพื่อนๆ น้ำปลานะคะ ก็ตามประมาณนะคะนี้เราก็จะใช้น้ำปลา2ช้อนนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะลดเป็นไฟกลางนะคะแล้วเราก็จะปิดฝาไว้นะคะ ให้ความร้อนอบชิ้นหมูให้เนื้อหมูนิ่มนะคะ ก็อบเอาไว้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อบเนื้อหมูไปได้ที่แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใส่กะทิลงไปส่วนหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปก่อน ค่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผัดเร่งไฟนะคะ ใช้ไฟแรง เราก็จะมาชิมนะคะเพื่อนๆ จะมาชิมรสชาตินะคะ ว่าเป็นยังไงนะ เพิ่มน้ำตาลอีกสักนิดนึง น้ำตาล ใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ เพิ่มไปอีกนิดหนึ่งให้ออกรสหวานค่ะ ก็น้ำปลานะคะ ใส่เกลือก่อน ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะ เพิ่มน้ำปลานะคะ โอเค มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อนๆนี่นะคะ แกงพะแนงหมูนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆสำหรับเมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้เราทำคลิปต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเราสำหรับคลิปนี้จบแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปเลยค่ะ ไปพร้อมเสิร์ฟและทานด้วยกันเลยค่ะ